สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paulpawit สำหรับตอนนี้นะครับ คนที่เรียนทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะพูดถึงโปรแกรมคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรรมศาสตร์ โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ส่วนจะเป็นโปรแกรมอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ โดยปกติทั่วไปนะครับสำหรับนักศึกษาเนาะที่เรียนมาทางด้านคณิตศาสตร์ ทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์นะครับผมปกติเวลาเราจะ คำนวณนะครับเราจะใช้เครื่องคิดเลขเนาะซึ่งเครื่องคิดเลขที่เราใช้นี่ปกติก็จะเป็นไอ้รุ่นนี้เลยใช่ไหมครับผมCasio FX 991 ES นะครับรุ่นนี้แต่โปรแกรมที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยคำนวณทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คล้ายๆกับเครื่องนี้เลยนะครับแต่มันเจ๋งกว่าโปรแกรมที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือโปรแกรม Wolfram Alpha นะครับผม Wolfram Alpha ส่วนเจ้า Wolfram Alpha นะครับจะคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ได้ล้ำกว่ายังไงนั้น มีลูกเล่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนะครับเริ่มต้นเนาะเราเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ search เข้าไปว่า Wolfram Alpha นะครับผม แล้วก็กด Enter Wolfram Alpha นะครับจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่ง Wolfram Alpha นะครับเป็นโปรแกรมคำนวณทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์นะครับผมซึ่งสามารถทำงานได้บนอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องติดตั้งลงบนเครื่องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีพวกโทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ต iPad หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ก็สามารถเข้าไปที่ อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ใช้งาน Wolfram Alpha ได้เลยนะครับผม เราก็คลิกที่ Wolfram Alpha ไปเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของ Wolfram Alpha นะครับผม Wolfram Alpha นะครับก็ ไม่ได้คำนวณทางด้านแค่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เท่านั้นเนาะมันยังมีทางด้านอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นพวกSocial and Culture เนาะก็เป็นพวกสังคมแล้วก็วัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีแบบ อื่นๆอีก everyday life นะครับผมซึ่งเราสามารถลองกดเข้าไปดูเลยก็ได้นะครับเช่นอันนี้ เขาก็จะมีตัวอย่างนะครับผมให้ดู แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะ สาธิตเนาะการคำนวณทางคณิตศาสตร์ละกันนะครับผมให้ดู เช่นอะไรบ้างนะครับเช่นเอาแบบง่ายๆเลยเนาะอันแรก อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ลองอันบนก่อนเลยนะครับเป็นคณิตศาสตร์ แบบธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้คือ9คูณ3 9คูณด้วยวงเล็บ3บวก1นะครับแล้วก็บวกด้วย17หารด้วย6ลบ12เนาะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ยังไงก็กด enter ไปเลยนะครับ แล้วนี่คือ ผลลัพธ์ที่ Wolfram Alpha นะครับคำนวณมาให้เรานะอันนี้คือค่าที่เราใส่เข้าไปนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์นะครับผมผลลัพธ์แบบ เป็นเศษส่วน อันนี้ก็เป็นค่าผลลัพธ์แบบทศนิยมนะครับผม แล้วนอกจากนี้มันยัง แสดงแบบบนอย่างอื่นได้อีกนะครับเช่นอันนี้เป็น ค่าบนเส้นจำนวนนะครับหรือว่าค่าอื่นๆในลักษณะอื่นๆได้อีก เนาะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างครับลองมาเป็นแบบ อันนี้บ้าง เป็นพายยกกำลังสองนะครับพาย นี่นะครับผมพายกำลังสองได้ค่านี้นะครับ แล้วก็แบบมีเส้นจำนวนนะครับผมเป็น ค่า fraction นะครับผมเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับเราสามารถดูได้ ลองอย่างอื่นบ้าง อย่างอันนี้บ้างนะครับเป็นพีชคณิต x กำลัง2บวก 5x บวก6เท่ากับ0นะครับเรามาดูกันว่า ค่า x จะได้อะไรนะครับผมอย่างนี้ Wolfram Alpha นะครับนอกจากนี้ก็คือมันยังช่วยพลอตกราฟให้ด้วยนะครับผมเราก็จะได้รู้คำตอบเนาะ คำตอบออกมาก็คือนี่ครับ x เท่ากับลบ3แล้วก็ x เท่ากับลบ2เนาะ นะครับผม มาที่อันถัดมาบ้างนะครับเป็นแบบ สมการบ้างนะครับผมสมการ y เท่ากับ x ยกกำลัง3บวก4นะครับ ครับผมนี่มันก็ยังพลอตกราฟมาให้เราดูนะครับผม พลอตกราฟแล้วก็real root ก็คือเป็นคำตอบนะครับที่เป็นค่าจริงเนาะแล้วก็เป็น complex root นะครับก็คือคำตอบที่เป็น จำนวนเชิงซ้อนนะครับผมได้แบบนี้นะครับแล้วก็พลอตบนเขาเรียกว่าเป็นกราฟจำนวนจริงแล้วก็จำนวนจินตภาพนะครับพลอตมาให้เราด้วยนะครับ คือมันไม่ได้โชว์แค่คำตอบให้เราดูนะครับผม มาดูอันนี้บ้างนะครับ เป็นแบบ 3 ตัวแปรบ้าง 3 ตัวแปร z เท่ากับ y ยกกำลัง2บวก x ยกกำลัง2บวก5นะครับ ครับมันก็ยังพลอต เป็นกราฟ 3 มิติให้ด้วยนะครับพลอตเป็น contour line นะครับเป็น contour plot แล้วก็นี่เป็นคำตอบนะครับ y เท่ากับลบ root ของลบ x กำลัง2ลบ5แล้วก็ y เท่ากับบวก root ของลบ x กำลัง2ลบ5นะครับ แล้วก็ยังแสดงค่าอื่นๆให้อีกด้วยนะครับ มาอันถัดไปนะครับ เรามาดูค่าแบบ เป็นเชิงสถิติบ้างนะครับ เราใส่ค่าเซตไปนะครับผม อันนี้เป็นเซตของจำนวนตั้งแต่1ถึง7เนาะ enter ครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่ามันจะวิเคราะห์อะไรให้เราบ้าง อย่างนี้นะครับผมเป็นค่าก็คือ1ถึง7เนาะตามจุดค่าบนเส้นจำนวนนะครับ ค่าผลรวมนะครับรวมกันได้ 28 ค่าเฉลี่ยได้ 4 ค่ากลางได้ 4 แล้วก็เป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ 2.16 แบบนี้นะครับผม แล้วก็ยังมี การโชว์ค่าอื่นๆให้เราดูอีกด้วย มาอันถัดไปกันบ้างนะครับ ตัวอย่างถัดไปเป็นแคลคูลัสกันบ้างนะครับ อย่างอันนี้เป็น differentiate นะครับ เป็นอนุพันธ์ diff ของ x ยกกำลัง3บวก sin 2x cos 2x นะครับผม โอเค มาดูกันบ้าง มาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นี่เป็นผลลัพธ์นะครับ คำตอบคือ 3x กำลัง2ลบ2 sin กำลัง2 2x บวก2 cos กำลัง2 2x นะครับ แล้วก็หน้าตากราฟเป็นแบบนี้นะครับผม นี่อันนี้คือจาก x ตั้งแต่ลบ 3.1 ถึง 3.1 อันนี้ x ตั้งแต่ลบ 18.8 ถึงบวก 18.8 นะครับ แสดงว่าระหว่างตรงนี้เนี่ยมันไม่ smooth เนาะ มันก็จะมีลักษณะยึกยักยึกยักนิดนึงนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพวก alternative form คือ การเขียนในรูปแบบอื่นนะครับผม อันนี้เป็นค่าคำตอบ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับ คราวนี้มาตัวอย่างสุดท้ายครับ เป็น integrate มาก integrate นะครับ ผมลืมบอกไปว่าจริงๆเนี่ย สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ หรือสัญลักษณ์ทางวิทยาศาสตร์ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผม extended keyboard กดเข้าไปเราก็สามารถใส่สัญลักษณ์ได้ เช่น ผมจะใส่ integrate นะครับ integrate แล้วก็ 2x 2x นะครับ dx dx enter นะครับผมก็เป็นคำตอบนะครับก็คือ x กำลัง2บวกค่าคงที่ แล้วก็มีกราฟนะครับที่ Wolfram Alpha plot มาให้เราดูนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับทางคณิตศาสตร์ ง่ายๆที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับในการใช้ Wolfram Alpha แต่นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย Wolfram Alpha นะครับสามารถคำนวณอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยเนาะ ถ้าเรานะครับกลับมาดูหน้าหลักของ Wolfram Alpha จะเห็นได้ว่าอย่างนี้เลยครับ เขาสามารถคำนวณทางด้านแบบ เป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆทั่วไปนะครับ เป็นพีชคณิตพล็อตกราฟแคลคูลัสนะครับเลขาคณิต พวกสถิตินะครับผม และยังมีอื่นๆอีกเนาะ เช่นอะไรบ้าง ถ้าเราคลิกไปดูนะครับ นี่ ก็จะมีพวกนี้นะครับ เราสามารถลองคลิกเข้าไปเพื่อ อ่านได้ นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับ เช่น หน่วยวัดนะครับ ทางด้านฟิสิกส์เคมี วิศวกรรม ทางด้าน วิทยาศาสตร์คำนวณนะครับ computational science แล้วก็ material transportation นะครับ แล้วก็อื่นๆอีก แล้วก็ไม่ใช่แค่ทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ยังมีทางด้าน สังคมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ซึ่ง เราสามารถลองกดลองเล่นลองคำนวณดูได้นะครับผม เช่นอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมลองคลิกเข้ามาทางด้าน ฟิสิกส์มั่งนะครับ ฟิสิกส์มีอะไรบ้าง มี mechanics นะครับ เป็นแบบฟิสิกส์ พวกเครื่องกลนะครับผม พวกการสั่นนะครับ แล้วก็คลื่นนะครับ ไฟฟ้าแม่เหล็ก เทอร์โมไดนามิกนะครับ เรื่องของแสง นิวเคลียร์ควอนตัมนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเลย ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ มาทางลองเคมีมั่ง เคมีนะครับ ก็เป็นพวกธาตุนะครับผม พวก สารประกอบเชิงซ้อน ไอออนนะครับผม และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบ ทางด้าน สังคมและวัฒนธรรมกันบ้าง นะครับ ก็มีอย่าง มีคนนะ มีศิลปะนะครับ มีวันเวลา มีภาษา มีเรื่องของการเงินนะครับ มีเรื่องของอาหารแล้วก็โภชนาการด้วย มีพวกเหมือนกับอาจจะเป็นอารมณ์กฎหมายเนาะ แล้วก็พวกประวัติศาสตร์นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบ เรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็สิ่งบันเทิงต่างๆอีกมากมายเลย นะครับผม ก็ ผมก็แนะนำนะครับ ให้ลองไปศึกษากันใช้ดู มันเป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ demo เนาะการสาธิตโปรแกรม Wolfram Alpha นะครับผม โปรแกรม Wolfram Alpha นะครับสามารถเปิดใช้งานแบบออนไลน์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ต iPad เนาะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถเปิดเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้งาน Wolfram Alpha ได้เลย ซึ่งความเจ๋งของ Wolfram Alpha ก็คือมันไม่ได้แค่หาคำตอบในการคำนวณเท่านั้น มันยังพลอตเป็นกราฟนะครับผม บอกวิธีการหาคำตอบมาให้เราด้วย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่มันโชว์มานอกเหนือจากแค่คำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยล้ำกว่าเจ๋งกว่าการใช้เครื่องคิดเลขแบบนี้ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับผมนักเรียนนักศึกษาหลายๆคนนะครับ ให้ลองไปศึกษาให้ลองใช้โปรแกรม Wolfram Alpha นี้ดูนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจสาระความรู้ข่าวสารทางการศึกษาดีๆแบบนี้ สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube Paulpawit Edu to the Journey นะครับ ส่วนใครที่สนใจจะอ่านเป็นบทความเชิงวิชาการนะครับ สามารถเข้าไปอ่านได้ใน www.paulpawit.com สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ